สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ มาขยายเตย เตยหอม นี่สรรพคุณดี ลดน้ำตาลลดความดันได้ดีมาก เวลาเราต้มสมุนไพรต่างๆก็ใส่ใบเตยลงไปด้วยหอมดี เนี่ยต้มแล้วก็ ห้าใบ ต้มใส่ น้ำขวดน้ำ หนึ่งจุดห้า ลิตร แช่ตู้เย็นไว้อ่ะดีมาก ขยายง่ายด้วย ขยายไปเรื่อยๆพวกเรา นี่ก็เอามาขยายให้ดูเฉยๆสำหรับอันนี้ทำให้คนที่ มือใหม่หัดปลูกดูนะ หรือคนที่เพิ่งเริ่มปลูก พืชผักสวนครัวนี่แหละ ส่วนคนไหนที่รู้แล้วก็ผ่านได้นะจ๊ะ โอเค หายหายข้างไม่เจอเลยใส่คนละสีถุงมือ <laughs> ไม่รู้หายไปไหน แล้วแล้วเธอเธอบอกแล้วความจำไม่ค่อยจะดี เนี่ยเราก็ไปตัดมาแบบนี้นะ คือไปตัดมา แบบนี้แหละ เนี่ยเป็นต้นๆมาแบบนี้ แล้วก็ ให้มีราก ติดมาด้วยนี่คือรากของเขาเนี่ย พวกราก อัดตอนมีแดดพอดีตัดอย่างนี้ออกให้เหลือแค่นี้พอละ เดี๋ยวเขาจะมีรากแตกออกมา ดึงใบออกให้หมด ตัดให้กุดเลย ปลูกง่ายๆ นี่ จะปลูกทั้งแบบใบนี้ก็ได้นะ เนี่ยใบแบบนี้ก็ได้ เอาใบไปกินก็ได้แล้วก็ตัดเนี่ยเอาใบไปกินนะตัดเอาใบไปกินแล้ว แต่แค่นี้ จิ้มลงดิน เนี่ยจิ้มลงดิน เอาดินมากบดินอะไรก็ได้นะแล้วแต่ใครมีดินอะไรก็ได้หรือใครจะปรุงดินอะไรก็ได้ แล้วแต่สะดวกนะจ๊ะ ช่องนี้ไม่มีสูตรตายตัว เสร็จเรียบร้อย ก็ทำเหมือนกัน เห็นไหม เนี่ยรากเยอะแยะเอาไปจิ้ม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 ไว้ ตัดเอาไปจิ้มจิ้มไว้เนี่ย นี่ก็ได้ เนี่ยไปจิ้มไว้ก็ได้นะ เนี่ยอย่างเงี้ย เอาไปจิ้ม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 ไว้เนี่ยอย่างเงี้ยเอาไปจิ้มจิ้มไว้เดี๋ยวเขาก็จะแตก หน่อแตกใบออกมา นี่อันนี้ก็ได้ รากยาวๆนี่ก็ได้ เดี๋ยวเขาจะแตกใบแตกอะไรออกมา นี่อย่างเงี้ย เนี่ยจิ้มกันไปได้เหมือนกัน ส่วนพวกนู้นเดี๋ยวจะเอาไปหมกหมกไว้ ตรงไหนมีดินก็ขุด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  อันนี้ก็ได้ อันนี้ออกก่อนทำให้ดูเฉย เนี่ยเอาใบไปกิน รดน้ำเช้าเย็น จิ้มดินลงไป ไม่ชอบมีแดดแดดมาแล้ว เสร็จเรียบร้อยแค่นี้เราก็จะได้เตย หอมมากิน รดน้ำเช้าเย็น เสร็จเรียบร้อยแล้ว รดน้ำ แค่นี้เองนะจ๊ะทุกคนเด็กๆ ส่วนที่เหลือเดี๋ยวจะไปตัดแบบทำแบบนี้แหละเอาใบไปกินแล้วก็เอาเนี่ยไปจุ่ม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 ไม่ได้ดินเนี่ย เดี๋ยวก็ติด ปลูกได้ต้องขยายเป็นปลูกอะไรก็ได้แล้วแต่เอามาขยายให้หมด ทุกสิ่งทุกอย่าง ยิ่งปลูกแบบปลอดสารนะขยายง่ายด้วย เพราะอะไรหรือเปล่า เพราะมันไม่มีสารเคมีเจือปนไงเราก็จะได้ต้นพันธุ์ที่แข็งแรง สมบูรณ์ด้วย ในเมื่อมันไม่มีสารเคมีอะไรเจือปนมันก็เป็นพืชผักที่ บริสุทธิ์ผุดผ่อง ขยายพันธุ์ได้แบบชัวร์ๆแข็งแรงอีกต่างหาก ทีนี้มันก็ต้องขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมของแต่ละบ้าน แต่ละที่แต่ละคนวัสดุปลูก ของใคร บางคนวัสดุปลูก ไป ปนกับอะไรมา น้ำยาฆ่าแมลงที่เขา ฉีดฉีดไว้อะ ปลูกอะไรไม่ขึ้นปลูกอะไรก็ไม่งอก ปลูกอะไรก็ตายขึ้นมาหน่อยเดียวก็ตาย แล้วก็ขึ้นอยู่กับเมล็ดพันธุ์ นะจ๊ะ ดูแลสุขภาพด้วยทุกคนฝากช่องเกษตรทุกช่องที่เข้ามาที่ช่องเราด้วยนะ ใครอยากปลูกผัก ใครอยากดูแลพืชผักสวนครัว ก็ไปกดติดตามทุกช่องได้เลย ไปแล้ว แค่นี้นะ